เพื่อนครับผมกําลังตื่นเต้นกับโปรแกรมนะครับช้อปปิ้งออนไลน์ตัวใหม่นะครับในนี้นะครับสามารถที่จะสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วก็สามารถซื้อของได้ฟรีนะครับแถมยังมีเกมให้เล่นด้วยครับก็คือลัคกี้พ็อกเก็ตนะครับ,รบเวลาที่เราแชร์เนี่ยมันจะมีคะแนนให้นะครับมีคะแนนให้แล้วเราก็แชร์ไปที่หน้าเฟซเป็นที่หน้าไลน์นะครับ เมื่อเราสะสมเงินครบ500บาทตอนนี้ของผมมีแล้ว385บาทถ้าครบ500นะครับเขาสามารถที่จะให้เรากดเงินออกมาใช้ได้เลยนะครับสุดยอดมากจริงๆครับโปรแกรมนี้นะครับคล้ายๆกับโปรแกรมช้อปปิ้งนะครับของ Lazada และ s h o ป e e นะครับแต่สามารถที่จะแชร์สินค้าในในโปรแกรมนี้ออกไปให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วก็สามารถซื้อเราจะได้ค่าคอม นะครับ10%จากการแชร์สินค้าตัวนั้นนะครับโปรแกรมที่ผมพูดถึงคือโปรแกรม f i n โกครับสุดยอดมากๆนะครับผมกําลังสนุกเลยเนี่ยมีให้แชร์เยอะแยะมากมายนะครับมีทั้งการเป็น VIP นะครับลูกค้าที่เป็น VIP สามารถที่จะมีโค้ดชวนเพื่อนเข้ามาใช้โปรแกรมได้ด้วยแถมยังได้ค่าแนะนําอีกต่างหากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารายได้จากโปรแกรม f i n โก เกิดขึ้นได้ยังไงไปดูกันเลยครับ20ปีที่แล้วคุณพลาดธุรกิจอลบาบา7ปีก่อนคุณพลาดเจดีเซ็นทัล4ปีที่แล้วคุณก็ไม่ได้ทํายุนจิไม่ต้องกังวลเพราะปีนี้มีฟิงโก้เกิดขึ้นแล้วเมื่อสังคมเติบโตขึ้นทุกกิจกรรมเกิดขึ้นผ่านมือถือทั้งว c แชทเพชเชสเฟซบุ๊กการอ่านข่าวแม้แต่การเล่นเกมในปัจจุบันนี้ไม่มีใครที่จะไม่ใช้โทรศัพท์มือถือและใช้งานบริการผ่านแอปพลิเคชันต่างๆยุคของโมบายโซเชียลอีคอมเมิร์ซจึงได้เริ่มต้นขึ้ คุณจะได้รับวอเชอร์จากฟิงโก้หวยใช้เป็นส่วนลดในการช้อปปิ้งซื้อของจากผู้ผลิตโดยตรงอัปเกรดตัวเองเป็น VP ด้วยการซื้อชุดแพ็กเกจทั้งเดียวตลอดชีพและรับชุดของขวัญหนึ่งรายการที่คุณเลือกเองได้คุณจะได้โอกาสเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ซื้อก็ประหยัดแชร์ก็มีไรายได้ฟิงโก้มีสินค้าหลากหลายมากกว่า20,000รายการจากผู้ผลิตทั้งในประเทศและต่างประเทศมาพร้อมกับรายละเอียดสินค้าที่มีรูปแบบที่สวยงามน่าสนใจสามารถแชร์สินค้าคุณภาพดีที่ f c e b o o k w e c h a t ไลน์วอตแอดและอินสตาแกรมไปให้เพื่อนของคุณไม่ต้องห่วงสินค้าที่แชร์ไม่จําเป็นต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องส่งสินค้าเองมีคอร์เซ็นเตอร์์วิตคอยดูแลลูกค้าให้ตลอดเวลาราคาดีที่สุดจากผู้ผลิตโดยตรงคุณภาพสูงจากความมุ่งมั่นของเราเพื่อบริการลูกค้าทุกขั้นตอนในการสั่งซื้อสินค้าของเรามีขบวนการในการตรวจสอบที่เข้มงวดโดยทีมผู้เชี่ยวชาญผ่านการรับรองมาตรฐาน ISO ทำไมเนอะเหรอก็เพราะว่าเราให้ความใส่ใจกับคุณยังไงล่ะ อย่างแรกเรามาดูกันว่ากติกาของฟิงโก้นั้นมีอะไรบ้างตำแหน่งช h อปเปอร์ให้เราดาวน์โหลดและสมัครใช้แอปพลิเคชันฟิงโกฟรีคุณจะได้รับคูปองส่วนลด50บาททันทีตำแหน่ง p r i v i l e g e Shopper แค่อัปเกรดตัวเองโดยการซื้อชุดแพ็กเกจครั้งเดียวตลอดชีพได้โอกาสเป็นเจ้าของโซเชียลอีไฮเปอร์มาร์ทได้คูปองส่วนลดและสินค้าคุณภาพเยี่ยมทั้งหมดนี้เพียง1,599บาทคูปองนำมาใช้เป็นส่วนลดซื้อสินค้าได้ทุกอย่างในฟิงโกได้แคชแบ็คคืนเมื่อเราซื้้อสินคา และเมื่อมีคนซื้อสินค้าที่คุณแนะนำคุณก็ยังจะได้แคชแบ็กคืนมาอีกด้วยถ้าเพื่อนของคุณเลือกที่จะเป็น p r e v e r e n c e Shopper เหมือนคุณเมื่อเพื่อนของคุณอัปเกรดและซื้อชุดแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วคุณจะได้ค่าสอนงาน375บาทถ้าคุณต้องการเรียนรู้มากขึ้นจากธุรกิจแพลตฟอร์มโซเชียลอีคอมเมิร์ซเพื่อการสร้างรายได้มากเท่าที่คุณต้องการคุณสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Fingo A f f i l i a t e p r o โ r รแ เพื่อเรียนรู้วิธีการสร้างไรายได้จากการสอนงานให้กับสมาชิกที่คุณแนะนำเข้ามาคนที่ทำงานเต็มที่จะได้แคสแบ็กมากขึ้นให้แนะนำชุดอัปเกรด V.P. โดยการแชร์ลิงก์ไปทุกที่ทุกเวลารู้ตัวอีกทีคุณก็อยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จเรียบร้อยแล้วฟินโก้คือผู้นำเจ้าแรกของโมบายโซเชียลอีคอมเมิร์ซแชร์สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณความต้องการของผู้คนที่แตกต่างกันคุณสามารถแชร์สินค้าต่างๆให้ตรงกับความต้องการของผู้คนได้ง่าย เพื่อให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการ FINGO Social E-Commerce Platform สร้างผลตอบแทนที่มากกว่าให้กับคุณช่วยให้คุณและเพื่อนๆประสบความสำเร็จไปด้วยกันสร้างสังคมของคุณให้เติบโตขึ้นฟิงโกเหมาะสำหรับแม่บ้านนักเรียนคนเกษียณและทุกคนที่กำลังมองหาไรายได้เสริมพวกเรารอคุณอยู่ที่ F ิงโกช็อปก็ประหยัดแชร์ก็ได้ตัง